เคลื่อนไหวล่าสุด ใบเตย พรพจี จบปัญหาตัดขาดสัมพันธ์ผู้กำกับโจ้ จากกรณีผู้กำกับโจ้ ตกเป็นข่าวสะเทือนวงการสีกากี เมื่อมีการเปิดเผยคลิป ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต ขณะพยายามรีดเงิน สองล้านบาท โดยเมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบห้า สิงหาคม ใบเตย พรพจี ศิริสิทธิ์ พิธีกรข่าวบันเทิงช่องดัง ทายาทคนที่สองของพลตำรวจโทอภิชาติ ศิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ได้ประกาศขอลางานหน้าจอยาวแบบไม่มีกำหนด เพราะตอนนี้เครียดมาก เพื่อนสนิทในวงการบันเทิงหลายคนตกใจ เพราะเวลาเจอผู้กำกับโจ้ ก็ดูเป็นคนเฟรนลี่ ไม่ได้ดูโหดร้ายแบบในคลิป อัปเดตล่าสุดใน อินสตาแกรม ของใบเตย พรพจี หากใครได้ติดตามอยู่นั้น จะเห็นว่าผู้กำกับโจ้มีความสนิทสนมกับครอบครัวของฝ่ายหญิงเป็นอย่างดี และมีภาพถ่ายคู่กับครอบครัวของใบเตยให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ควงกันออกงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ทำให้ชาวเน็ตต่างเข้าไปคอมเมนต์ทัวร์ลงไปที่ ไอ จี ของใบเตย งานนี้ทางด้านใบเตยก็ได้ตัดสินใจจบปัญหาด้วยการลบภาพผู้กำกับโจ้และครอบครัวออกไปจาก อินสตาแกรม เรียบร้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ